สามชนิดรวมเป็นหนึ่ง Tchoukball กีฬาที่คิดค้นขึ้นมาเพราะว่าอยากให้คนเสพติดชัยชนะ ขึ้นชื่อว่าเล่นกีฬาก็ต้องเล่นกันเพื่อให้ชนะเพื่อให้เป็นที่หนึ่งนะครับทว่ามีกีฬาชนิดหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นจากการเบื่อชัยชนะ และถามหาเหตุผลว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมนุษย์โลกทุกคนต้องการที่จะเป็นแชมป์จริงหรือเปล่า นี่คือเรื่องราวของกีฬา Tchoukball ครับ กีฬาที่ผสมผสานกีฬาสามชนิด และมีกติกาที่เน้นความสนุกและไม่ต้องการให้ผู้เล่นได้รับบาดเจ็บในตอนแรก ทว่าตอนนี้มันกลายเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันชิงแชมป์โลกไปแล้วครับ เรามาติดตามเรื่องราวของ Tchoukball ไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ตั้งแต่โลกของเราเข้าสู่ยุคทศวรรษที่เจ็ดสิบนะครับ สิ่งใหม่ๆได้หมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาทำให้มนุษย์ต้องปรับตัวกันยกใหญ่ นี่คือยุคที่หลายสิ่งเปลี่ยนไปครับ ความเชื่อเก่าๆจะถูกโยนทิ้งไป เพราะโลกเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เบ่งบานที่สุด แต่ละประเทศฟื้นตัวโดยสมบูรณ์แบบจากยุคสงครามโลก ทุกคนอยู่อย่างสงบสุข มีการพัฒนาของเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดนะครับ เช่นเดียวกันกับโลกของกีฬาครับ ที่เมื่อทุกคนมีความสุขและก็สันติภาพ กีฬาก็กลายเป็นความบันเทิงที่เริ่มสร้างงานสร้างอาชีพทำให้ใครหลายต่อหลายคนได้เริ่มสร้างรายได้ไม่แพ้พวกนักการเมือง หรือแม้กระทั่งดาราฮอลลีวูด โลกได้รู้จักนักกีฬาระดับเขย่าโลกมามากมายในช่วงนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นมูฮัมหมัดอาลีครับ นักชกแชมป์โลกเฮฟวีเวทเป็นหนึ่งในบุคคลทรงอิทธิพลตลอดกาลของโลก คาริม อับดุลจาบาล คนนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในที่สุดตลอดกาลของ เอ็น บี เอ โรเจอร์ สโตบัค สร้างดัลลัสคาวบอยให้กลายเป็นทีมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันฟุตบอล ความสำเร็จของบุคคลเหล่านี้เริ่มจากยุคทศวรรษที่ เจ็ดสิบ นะครับ มันแสดงให้เห็นว่ากีฬาเป็นอาชีพที่ทำเงินและชื่อเสียงได้ หากคุณทุ่มเทและเสียสละตัวเองมากพอ อย่างไรก็ตาม สามชื่อที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นครับ พวกเขายิ่งใหญ่ที่สุดประสบความสำเร็จมากที่สุดก็จริง แต่ก็ยังมีผู้คนอีกเป็นล้านๆนะครับที่พยายามที่จะทำให้ได้อย่างพวกเขา อุทิศตนอย่างหนักเพื่อพัฒนาตัวเอง และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ และความผิดหวังบางครั้งมันก็มากยิ่งกว่าเรื่องของสภาพจิตใจครับ นักกีฬาบางคนไม่ทันจะดังก็ร่างกายพังเพราะการซ้อมมันหนักหน่วงเกินไป ยิ่งในยุคทศวรรษที่เจ็ดสิบเนี่ยเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือการแพทย์ก็ไม่ได้ทะลุปลุกโปร่งเหมือนทุกวันนี้ครับ มันจึงทำให้มีนักกีฬาหลายคนไม่ใช่แค่ไปถึงจุดสุดยอดไม่ได้นะครับ แต่พวกเขายังสูญเสียความมั่นใจ เสียสุขภาพ และยากแม้กระทั่งจะกลายมาเป็นคนธรรมดาครับ ปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นและถูกมองเห็นโดยดรแฮร์มันบรันต์นะครับ นักชีววิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ เนื่องจากตลอดชีวิตของการเป็นหมอ ดรบรันต์เนี่ยต้องพบเจอกับเหล่าคนที่บาดเจ็บหนักมาจากการออกกำลังกายและก็การเล่นกีฬามากมายนะครับ นักกีฬาหลายคนพยายามทำตัวเองให้แข็งแกร่ง แต่การบาดเจ็บเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ทำให้พวกเขาไม่สามารถกลับมาเล่นกีฬาได้อีกเลย ดรบรันต์ก็เกิดแนวคิดที่ว่าหากต้องแลกร่างกายและก็ชีวิตที่เหลือเพียงเพื่อชัยชนะที่มีโอกาสเพียงน้อยนิดเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มกับการลงแรงก็ได้นะครับ การเล่นกีฬาไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์เท่านั้นครับ เพราะแก่นของกีฬาคือการสร้างสังคมให้ดี และทำให้มนุษย์เรามีมนุษยธรรมมากขึ้น เรื่องดังกล่าวเนี่ยทำให้ดรบลันนะครับได้พยายามคิดค้นและมองหากีฬาที่เหมาะกับคนที่จะออกกำลังกาย หรือคนที่เคยผ่านอาการบาดเจ็บร้ายแรงจากกีฬาชนิดต่างๆมาก่อน และในที่สุดครับเขาก็ได้คิดค้นกีฬาที่ชื่อว่า Tchoukball ขึ้นมา และนำมันไปเสนอกับมหาวิทยาลัยลิสบอนในช่วงยุคทศวรรษที่ เจ็ดสิบ นั่นเอง โครงการ Tchoukball ของดรบลันนะครับได้นำเสนอว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยจะเป็นกีฬาที่ช่วยลดอาการบาดเจ็บให้กับผู้เล่นได้อย่างแน่นอนครับ เขาเนี่ยเชื่อว่า Tchoukball เนี่ยคือกีฬาสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย และจะกลายเป็นกีฬาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลในอีกไม่นานหลังจากนี้ด้วย น่าเสียดายที่หลังจากคิดค้นมันขึ้นมาแล้วก็นำเสนอแก่มหาวิทยาลัยลิสบอนในประเทศโปรตุเกสได้ไม่นานครับ ทางดรบลันก็เสียชีวิตโดยที่เขายังไม่ได้เห็นว่ากีฬาที่เขาคิดไว้เนี่ยสามารถไปได้ไกลขนาดไหนกันเชียว ถึงแม้ว่าตัวจะตายไปแล้วนะครับ แต่แนวคิดยังอยู่ Tchoukball ถูกเสนอต่อสาธารณะ และเริ่มมีการฝึกให้กับเด็กในมหาวิทยาลัยได้ลองเล่นดู ซึ่งการลองเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ความนิยมอะไรมากนักในตอนแรกนะครับ ทว่า Tchoukball เนี่ย ค่อยๆเติบโตอยู่ช้าๆนะครับ และเริ่มได้รับความสนใจในหมู่วัยรุ่นและวัยเด็กมากขึ้น เพราะมันเป็นกีฬาที่ไม่ได้มีการปะทะกันรุนแรงครับ และมีความสนุกเป็นปัจจัยสำคัญ เรื่องนี้เนี่ยทั้งมีการพยายามจัดตั้งสหพันธ์ Tchoukball นานาชาติขึ้นมาหรือ เอฟ ไอ ที บี นะครับ หลังจากที่ดรบลันเสียชีวิตได้หนึ่งปี จากนั้นกฎพื้นฐานที่น่าสนใจของ Tchoukball ก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ โดย Tchoukball เนี่ยแข่งขันในสนามขนาด ยี่สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด เมตรนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็สูสีกับสนามแฮนด์บอล ส่วนวิธีเล่นนั้นจะเป็นการผสมผสานระหว่างแฮนด์บอล เพราะเล่นด้วยมือและลูก Tchoukball ก็มีขนาดใกล้เคียงกับลูกแฮนด์บอลนะครับ รวมไปถึงวอลเลย์บอล เนื่องจากทีมที่เป็นฝ่ายป้องกันต้องป้องกันไม่ให้ลูก Tchoukball ลงพื้น และกีฬาอีกชนิดที่ผสมด้วยคือสควอช เพราะมีการเด้งกลับและต้องอาศัยการอ่านจังหวะและความว่องไวในการรับลูกให้ได้ ย้ำอีกทีนะครับ สามกีฬามารวมกันคือแฮนด์บอล วอลเลย์บอล แล้วก็สควอชนะครับ Tchoukball นั้นจะแข่งขันแบบทีมครับ โดยหนึ่งทีมจะเป็นฝั่งละเจ็ดคน แต่ละฝั่งของสนามจะมีประตูเป็นของตัวเองที่ใน Tchoukball เรียกว่า rebound โดยจะมีลักษณะคล้ายๆกับแทมโพลีนที่ตั้งเฉียงจากพื้น ห้าสิบห้า องศา จุดประสงค์ที่ทำให้มันเป็นเช่นนั้นก็คือเจ้า rebound เนี่ยจะมีหน้าที่ให้ผู้เล่นคอยขว้างบอลใส่และให้ลูกบอลเด้งกลับมานะครับ ซึ่งการเด้งกลับมานี่แหละเป็นตัวตัดสินการได้แต้มเสียแต้มของกีฬา Tchoukball เพราะหน้าที่ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายคือการผ่านบอลให้กับเพื่อนพาบอลเข้าไปถึงหน้าปากประตูของอีกฝ่ายนะครับ ที่จะมีพื้นที่ห้ามเข้าเป็นรูปครึ่งวงกลม และจากนั้นเนี่ยก็ใช้การทำประตูแบบแฮนด์บอล นั่นคือการกระโดดขว้างไปที่ rebound ครับ โดยจะขว้างไปที่ rebound ฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่จะมีกฎที่ว่าทุกครั้งที่ถือบอลเนี่ยคุณจะมีเวลาเพียงสามวินาทีเท่านั้น และขยับหลังจากจับบอลได้เพียงแค่สามก้าว กฎของ Tchoukball นะครับ คือผู้เล่นฝ่ายรับไม่มีสิทธิ์ที่จะสกัดกั้นเกมบุกของฝั่งตรงข้ามใดๆทั้งสิ้น พวกเขาทั้งหมดมีหน้าที่คอยจับตาบอลที่ฝั่งบุกขว้างใส่ rebound จากนั้นกะจังหวะการเด้งของลูกบอลให้ดีนะครับ และพยายามคว้ามันให้ทันก่อนที่ลูกบอลจะตกพื้น และถ้าหากพวกเขาสามารถคว้าบอลก่อนจะตกพื้นได้ ทีมรับจะเปลี่ยนมาเป็นทีมบุกทันที หากอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ การพยายามรับลูก Tchoukball ที่เด้งมาจาก rebound ให้ได้เมื่อคุณเป็นฝ่ายรับ และเมื่อคุณเป็นฝ่ายรุก จงขว้างลูก Tchoukball ใส่ rebound ให้เต็มแรงแบบที่อีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถกะจังหวะการเด้งของบอลและรับให้ทันได้นั่นเอง จะเห็นได้ว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยแทบจะไม่มีการสัมผัสตัวกันระหว่างนักกีฬาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมให้พร้อมก็คือสมาธิและความว่องไว สายตาจับจ้องไปที่ลูกบอลตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อบอลอยู่กับฝั่งตรงข้าม นอกจากจะไม่กระทบกระทั่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วนะครับ ความสนุกของการเล่นทำให้ Tchoukball เนี่ยก้าวไปไกลกว่าที่ผู้คิดค้นอย่างดรบันเขาคาดหวังไว้ในตอนแรกด้วยซ้ำด้วยเหตุผลที่กล่าวไว้ในข้างต้นที่สุดแล้วนะครับ Tchoukball ก็ได้เผยแพร่ไปยังประเทศต่างๆทั่วยุโรปครับ ก่อนจะเดินทางไปยังทั่วโลกเนื่องจาก เอฟ ไอ ที บี พยายามผลักดันกีฬาชนิดนี้มาโดยตลอด มีการส่งทีมฝึกสอนไปยังประเทศต่างๆนะครับเพื่อสอนวิธีเล่นและกติกา นอกจากนี้ยังมีการผลักดันจนถึงขั้นว่าเป็นกีฬาสาธิตในการแข่งขัน World Games เมื่อปี สองพันเก้า มาแล้วด้วย จนในที่สุดครับความนิยมก็เกิดขึ้นจริงๆครับหลังจากเผยแพร่กีฬาชนิดนี้ได้สักพักเนี่ยสหพันธ์ Tchoukball นานาชาติก็มีสมาชิกอย่างเป็นทางการมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจนถึงณตอนนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขามีสมาชิกมากถึง หกสิบเก้า ชาตินะครับ โดยมีตัวแทนจากทุกทวีปครับ แม้กระทั่งประเทศไทยเองของเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีสมาคม Tchoukball เช่นกัน ความนิยมของ Tchoukball อาจจะยังไม่ได้เป็นสากลนักนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามาไกลเกินคาดครับ เพราะหลายประเทศมีความรู้ความเข้าใจในกีฬาชนิดนี้มากกว่าเป้าหมายของผู้คิดค้นที่ต้องการแค่ทำให้มันสนุก และผู้เล่นไม่บาดเจ็บเท่านั้นทว่าทุกวันนี้นะครับ Tchoukball ก็มีการแข่งขันในระดับตั้งแต่เยาวชน รวมไปถึงในระดับชิงแชมป์โลกด้วย นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดไปเป็นการแข่งขันบีช Tchoukball นะครับที่เล่นบนพื้นทรายเพิ่มความยากเข้าไปอีกระดับ ปัจจุบัน เอฟ ไอ ที บี ยังคงไม่หยุดเผยแพร่วัฒนธรรมกีฬา Tchoukball ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นยิ่งกว่าที่เป็นอยู่นะครับ พวกเขาเนี่ยพยายามผลักดันให้มีการแข่งขันในกีฬาระดับสากลอย่าง World Game นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะผลักดันเป็นหนึ่งในกีฬาสาธิตของกีฬาโอลิมปิกเกมด้วยครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าไอเดียจากกีฬาที่เริ่มต้นจากการพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวให้ผู้เล่นมาได้ไกลเกินคาด แต่ถ้าจะถามถึงเหตุผลก็คงต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่า Tchoukball เนี่ยมีทุกอย่างที่เหมาะสมกับความเป็นสากล เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ลดอาการบาดเจ็บ มีวิธีการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ และคนดูก็สามารถดูสนุกเข้าใจง่ายครับ ไม่แน่ครับ กีฬาชนิดนี้อาจจะมาโผล่ให้เห็นในโอลิมปิก หรือแม้กระทั่งในระดับเอเชียนเกมและซีเกมในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ และถ้าหากดรบลันครับได้รับรู้ถึงเจตนารมณ์ของเขาที่ได้ถูกส่งต่อเป็นวงกว้าง เจ้าตัวก็คงภูมิใจกับการคิดค้นครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ